ตอนช่วงแรกมันจะหายไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ไฟล์มันหายไปนิดนึง และอีกอย่างที่จะบอกก็คือ คลิปนี้อาจจะภาพแตกนิดนึงนะครับผมนะ
วันนี้ผมก็จะมาเล่น map Die of Death นะครับท่านผู้ชม ผมเพิ่งเล่นไปได้ไม่กี่วันเองนะ ผมก็เลยจะมาอัดคลิปเล่น Die of Death นะครับท่านผู้ชม ผมว่า map มันก็หนุกอยู่นะ วันนี้ผมลองเราจะมาเล่นสัก2-3ตาดูแล้วกันนะ2-3ตาก็พอนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับนะ รอถึง ผมจะตัดภาพถึงตอนเริ่มอีกตาเลยครับท่านผู้ชม ใกล้จะเริ่มตาใหม่แล้วรอโคตรนานเลย3 นาทีครับท่านผู้ชมโอ้ นานจัดไม่รู้เสียงพัดลมเข้าหรือเปล่านะ ครับข้าวก็ขอโทษด้วยเด้อ140 วิ ทนรอไปยาวๆ โอเคก็เริ่มตามใหม่ละมาครับ โอ้ เป็นพิธีกรโอ้
Fresh meat.
อะไรวะนี่ ฮอทดอกโอ้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรครับนี่ Fresh meat Fresh meat โอ้เล่นไม่เป็นเลยครับท่านผู้ชมโอ้ เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงวะ โอ้ โอ้ reload เลย reload เลยน้อง อะไรวะเนี่ย อุ้ยตก เชียนเลยแต่อุ้ย เดี๋ยวลื่น ขึ้นมาดิ เรียบร้อยพอไปแล้วครับ เก็บสแต็กไว้โอ้ย แล้วผมสามารถเกิดเมียงประเมียงประโอ้ reload ก่อน reload ก่อนเฮ้ย reload เร็ว มันจะเล็งคนเดียวเลยหรือไงวะเนี่ย จะลองเล่นเป็น Survival 1ตาแล้วก็ Killer 1ตานะครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ my god โอ้ ผมจะมาตายอ่ะโอ้ my god คลิ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยชึบเลี้ยวเลยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันจะเอากูอย่างเดียวเลยไงวะ เดี๋ยว โอ้ thank you sir โอ้ จะบ้าตาย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้เดี๋ยว เออ อ๋อ Get go กินฮอทดอกเลย เสียงไม่ดังพอหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ โอ้คลิปนี้น่าจะตัดต่อยาวครับท่านผู้ชมโอ้ จะยิงแล้วเนาะ โอ้เสียงเปลี่ยนอีกแล้วโอ้ ขึ้นมาดิขึ้นมา โอ้ เสร็จโอ้ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย โอ้ย help โอ้ย เอ้ย อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว จะตายแล้วเว้ย โอ้ โอ้ my god โอ้ ตัดโอ้ my god ก่อนที่เลือกตามใหม่นะครับโอ้ เต้นรอเลย เต้นท่านี้เราดีกว่า Survival สองตาก็ได้ไป killer ตาหนึ่งก็ได้โอ้ เอาแล้วเดินได้ไงวะเนี่ย
Fresh meat.
Fresh meat โอ้ ต่อยอย่างเงี้ยเหรอโอ้เกสโอ้ถนัดเกสเดี๋ยวไปเลย อาบอกุส ผมจะต่อย killer ครับท่านผู้ชมโอ้ มันหนักโอ้มันหนัก โอ้โดน stun อย่างรัวโอ้ เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยเอ้ยเดี๋ยวผิดทาง ผมเล่นไม่เก่งนะท่านผู้ชม ก็เลยจะกากอย่างนี้แหละท่านผู้ชม แล้วผมต้องการเลือดเอาเลือดมาแล้วเข้าอ๋อ ทำไมได้ไม่สร้าง ทำไมได้ไม่สร้างโอ๊ย เต้นเลยเต้นเลย ผมต้องเกิดจังหวัดพันแม่นะโอ้ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย อะไรมาโหดจะโหดขนาดนี้เนี่ย คลีนตายเลยกู เตี้ยว เตี้ยวโอ้ โอ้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 คลีนเลยต่อยไม่โดนเลย ร้องแล้วร้องเลยเนาะ เล่นเป็น10 กว่านาทีคลิปออกมาน่าจะ5 นาทีแน่เลย อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะจะตายแล้ว โอ้ยผ้าบังแล้วโอ้ยเราจะหมดโอ้ยมีใครที่เปิดไม้ได้บ้างวะโอ้มีแค่นิดเดียว เอาเลือดมาเอาเลือดมาเอาเลือดเลือด thank you เฮ้ยคุณพวกคุณเดียวเหรอคุณวันนี้อ่ะ ขอบคุณครับ ต้องเข้าไปช่วยกันเหรอ มาดิสิ ตายยังวะเนี่ย เอาแล้วนะ อย่าละขอร้อง ไหนน้องเอา เฮ้ย เฮ้ยบักอ๋อ what the fuck ผมตายแล้วอ๋อ มาแต่ การอัดคลิปนี้เป็นการ อัดที่ แบบ อะไรของกูเนี่ย ไม่นะ รู้สึกหิวข้าวซะเหลือเกินแต่ว่า ทำคลิปนี้เสร็จ คลิปตายเลย โอเค เดี๋ยวรอบหน้า ผมจะเล่น killer รอบเดียวพอเพราะว่าขี้เกียจทำนะครับ ตอนภาพไปตอนเล่น killer เลย mother fuck โอ้ยผมรู้แล้วทำไมเสียงเป็นอย่างเงี้ย ผมเสียงแหบ คลิ้นเลย อันนี้ถ้าคือสีแดงผมต้องเป็นหรือเปล่าอันนี้ ถ้าคือสีแดงเนี่ยผมต้องเป็นฆาตกรใช่ไหมหรือว่า ไม่ใช่ผมไม่รู้ว่าผมเล่นนะ เดี๋ยวผมอยากเล่นเป็น skin original ไม่ใส่อ่ะ เดี๋ยวก่อนออกเดี๋ยวนี้ผมต้องเปลี่ยน skin ก่อนผมไม่ชอบ skin นี้ อัดคลิปเลย เล่นเป็น ผมอยากได้ art full มากเลยท่านผู้ชมแต่ว่า ผมแบบ เพิ่งเล่นอะผมเลยได้ไปแค่นี้ ผมยังไม่ได้เป็นอีกตัดภาพไปตอนที่เป็นฆาตกรแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ ติ๊งติ๊งนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้ยไอ้อะไรเนี่ย ไปไหน เป็นมิน มันฉันฆ่าซะดีๆผมไม่รู้ว่านี่คือบทแล้วนะแต่ก็นับมาถือว่าผมเป็นฆาตกรแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผมตีไม่โดนอีกอ๋อ เห็นแล้ว นี่ซะ เอ้ยกับ ว้าช่วยด้วย โหมดอะไรไหมเนี่ย ผมไม่เคยเล่นโหมดนี้อ่ะ มาให้ฉันฆ่าซะดีๆ จะฆ่าไม่ได้สักคนเลยว่าผมกากขนาดนี้ มาดิ ต้องตายสักคนดิวะ โอ้ยเล่นกูเล่นอะไรของกูเนี่ย โอ้ยแปดกูเล่นไม่เป็นท่านผู้ชมโอ้ย มาดิ โอ้ยวิ่งเหนืออีกกู เฮ้ย โอ้กูตายคนแรกแน่เลยกู ออก จะไปไหน ไอ้ดำนี่ นิก เฮ้ยโอ้ มันจะ โดนที มันจะห่อโอ้ย เฮ้ยเลือดไปเลยยังวะ โอ้ยไปแล้ว ไอซียู ไก่โตเลยไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะอ๋อมีโซ่ โอ้ ตายเลยท่านผู้ชม โอเค นี่การเล่น Die of Death น่าจะ ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่า แต่เพิ่งเล่นแค่แป๊บเดียวผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่คือการเล่น Die of Death ที่ กากที่สุด ของผมนะ แล้วก็ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผม ต้องกินข้าวแล้วผม หิวข้าวมากๆผมจะไปหาข้าวกินแล้วท่านผู้ชม แล้วก็ คุณจะกดไลค์หรือกดติดตามหรือ จะกดหรือไม่กดก็เรื่องของคุณละเพราะว่าผมแค่อยากจะทำ YouTube เฉยๆเพื่ออาจจะดังก็ได้บางนะท่านผู้ชม อาจจะดังนะ ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับไอ้น้อง
คลิปนี้ตัดอย่างเกลือก